สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่นำเรื่องของคุณไปปรึกษาหารือกับคนสนิท ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้นะคะไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูพลังงานนะคะว่าใครนะคะที่ นำเรื่องของคุณไปปรึกษาหารือนะคะกับคนสนิทนะคะ พลังงานนะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะดูเพื่อความบันเทิงนะคะวันนี้ไม่มีลัคนาหรือว่าราศีนะคะ ขออนุญาตดูนะคะพลังงานอาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะที่นำเรื่องของใครบางคนอยู่นะคะไปปรึกษาหารือกับ คนที่คุณไว้ใจหรือว่าเพื่อนสนิทคนสนิทได้นะคะขออนุญาตดูนะคะ Nine of Pentacles Death The Emperor Two of Wands Nine of Swords คนที่นำเรื่องของคุณนะคะไปปรึกษาหารือนะคะกับคนสนิทหรือว่าคนที่เขาไว้ใจนะคะคือคนที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ Nine of Pentacles นะคะเขาคนนี้คิดมากคิดเยอะเรื่องราวของคุณอยู่นะเหมือนเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณได้นะคะเขาคนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณได้ต่างประเทศได้ต่างแดนได้ส่องคุณตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะคะ เขาหรือเธอคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะ Death นะคะหรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันในตอนนี้ หรือเขาอาจจะเป็นแพทย์หมอพยาบาลได้ หรือทำงานเกี่ยวกับมูลนิธิได้นะคะเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ The Emperor อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ หรือว่าเป็นคนที่เกิดในราศีเมษนะคะเป็นคนที่ดูนิ่งๆใส่คุณหรือว่าหันหลังให้กับคุณไปแล้วนะคะแต่เขาตอนนี้เขาสนใจคุณหรือว่าคิดถึงคุณอยู่นะในช่วงเวลานี้ The Emperor นะคะ Five of Pentacles 5เหรียญ 1ถ้วย Nine of Pentacles The Hangman เหมือนว่าเขาคนนี้นะเหงานะเมื่อไม่มีคุณอยู่เคียงข้าง เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ เหมือนมีการรอคอยเกิดขึ้นนะ เขาส่องเขามองคุณ คุณเป็นสิ่งมีค่าที่อยู่ในมือของเขาที่เขาคอยส่องคอยมองคอยดูคุณอยู่นะคะ เพราะว่าคุณยังคงเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของเขานะ หนึ่งถ้วยนะ เป็นรักแรกพบได้ บางท่านก็คือเจอกันครั้งแรกก็รู้สึกตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเจอแรกเห็นได้นะคะ เขาคนนี้นะแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ยังคงถือคุณไว้ ยังคงมีคุณอยู่นะคะ เขามีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ มาดูนะคะว่าเขานำเรื่องของคุณไปปรึกษาคนสนิทนะคะ เขาปรึกษาเรื่องอะไรนะคะ ขออนุญาตส่องดูเขานะคะ เขาปรึกษาหารือเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ Nine of Pentacles Page of Swords Six of Wands Nine of Cups The Hangman เขานำเรื่องของคุณนะไปปรึกษาคนสนิทนะคะ เขาบอกกับเพื่อนเขาว่าเขาส่องเขามองคุณอยู่นานแล้วนะคะ เขาคอยสังเกตการคุณนะคะ เขามีความคิดมากนะคะ มีความกังวลใจ มีความกลัวอยู่ในจิตใจ กลัวว่าจะมีใครมาจีบคุณ กลัวว่าจะมีใคร พลัดพรากคุณจากเขาไปนะคะ มีความรู้สึกกลัว มีความรู้สึกระแวงนะ ในความรู้สึกของเขาที่เขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะคะ ตอนนี้เขาคิดมากแล้วเขาก็ปรึกษาเพื่อนของเขาว่าเขาจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาจะเดินหน้านำถ้วยนำความรักนี้ไปให้คุณยังไงนะคะ ปรึกษาหารือกับเพื่อนนะคะ เขาบอกกับเพื่อนเขาว่าเขาอยากจะเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ อยากจะได้รับรางวัลหรือว่าอยากจะได้ให้คุณเลือกเขานะ เขาอยากจะชนะใจคุณ อยากจะเป็นหนึ่งเดียวนะในใจของคุณนะ นี่คือสิ่งที่เขาปรึกษาหารือกับเพื่อนหรือว่าคนสนิทของเขานะคะ มาดูนะคะว่าลักษณะของเขานะเป็นแบบใดนะคะ เผยแพร่ เด็กดี หาหนทาง พิเศษ พบปะสังสรรค์ ลักษณะของเขานะอาจจะทำงานออกสื่อต่างๆได้นะอาจจะทำงานเกี่ยวกับงานโฆษณาได้หรือว่าเป็นคนที่ออกสื่อสาธารณะได้นะคะคน ผ่านสื่ออาจจะเป็นนักร้องพิธีกรนักแสดงได้หรือว่ายูทูบเบอร์ได้ผ่านสื่อต่างๆได้นะคะ เป็นคนที่มีความร่าเริงสดใสมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวหรือว่าเขาอยากจะเป็นเด็กดีนะคะกับคุณนะคะเขาอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้เขากำลังหาวิธีหรือว่าคิดหาหนทางที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะเพราะว่าเขาได้รู้หัวใจตัวเองแล้วนะคะว่าคุณเป็นคนพิเศษสำหรับเขาเขาอาจจะไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนก็ได้นะเมื่อมาเจอคุณเขาคนนี้อาจจะเป็นคนชอบเข้าสังคมพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงนะคะมีเพื่อนฝูงมากมายนะหรือว่าเป็นคนที่ชอบทานหมูกระทะได้นะคะเป็นคน friendly นะคะ ดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร จุดอิ่มตัว นางงาม ฝ่าฟันอุปสรรค นิโรธ อบายมุข เขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่รูปร่างดีหุ่นดีนะหรือว่าเขาอาจจะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ สวยดูดีก็ได้นะหากคุณเป็นหญิงหากคุณเป็นชายคุณก็ดู smart นะคะดูดีมีแรงดึงดูด มีพลังงานดีๆนะที่เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ในสายตาของเขานะคะ เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าป่าเดินเข้าป่าได้นะคะแบบว่าชอบท่องเที่ยวตามป่าตามเขาได้นะแบกเป้ เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธินะหรือว่าอยู่กับตัวเองชอบเก็บตัวก็ได้นะไม่ต้องเข้าสังคมนะแต่ว่าก็สามารถอยู่แบบมีความสุขได้ เขานะคะอาจจะค่อนข้างที่จะ แอบส่องแอบมองคุณหนักมากก็ได้นะคะเพราะว่าเหมือนกับไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาไปได้นะคะ เลยรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วนะที่เขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะจุดอิ่มตัวเหมือนเขาอยากจะมีการ take action เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ดูนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไร หมายเลข2หมายเลข15หมายเลข55 หมายเลข 81 ไพ่บอกว่านะคะ เหมือนช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจนะคะที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่ามันเหมือนเป็นจุดที่จะต้อง ตัดสินใจแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงพีคของการตัดสินใจ เพราะว่าหากเขาตัดสินใจช้าไปเนี่ย เขาอาจจะสูญเสียคุณไปได้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะมันมีความหวังมีสามารถประสบความสำเร็จได้นะเป็นแสงเทียนนะคะ คุณและเขานะบางทีอาจจะมีการสื่อกันได้ทางจิตวิญญาณได้นะโทรจิตถึงกันนะรู้สึกถึงกันได้นะคะเหมือนเป็น soul connect กันได้นะคะ15ใบนี้นะเหมือนคุณและเขามีความผูกพันร่วมกันมานะคะ หรือมีความรู้สึก ที่ เก็บซ่อนเอาไว้นะแต่ไม่ได้แสดงออกให้รู้นะว่ารู้สึกยังไง หรือเขาอยากจะมีช่วงเวลาที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณนะคะในช่วงเวลานี้ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ